Volkswagen Karmann Ghia 2026 คือการกลับมาของตำนานในรูปแบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้นแต่ยังคงเสน่ห์แบบคลาสสิกเอาไว้ครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกของรถรุ่นนี้ได้แรงบันดาลใจจาก Karmann Ghia ดั้งเดิมที่ผลิตในช่วงปี 1955 ถึง 1974 แต่ปรับให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและโค้งเว้าทีให้ความรู้สึกเร้าใจ ไฟหน้าทรงกลมยังคงเอกลักษณ์เอาไว้เหมือนเดิมแต่ใช้เทคโนโลยีเลดเต็มรูปแบบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นบางๆเพิ่มความหรูหรากระจังหน้าขนาดเล็กตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเช่นเดียวกับกันชนหน้าที่ถูกออกแบบใหม่ให้เรียบเนียนไปกับตัวถังแต่ยังให้กลิ่นอายเรโทรอย่างลงตัว ด้านข้างของตัวรถเน้นเส้นสายที่เรียบง่ายดูสง่างาม ล้ออัลลอยดีไซน์ย้อนยุคขนาด 19 นิ้วถูกเลือกมาใช้ให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ โดยมีสีตัวถังให้เลือกทั้งสีเขียวเข้ม สีแดงไวน์และสีฟ้าเทอร์ควอยซ์ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการรำลึกถึงโทนสีในยุคคลาสสิกของเกียร์ ภายในห้องโดยสารของ Volkswagen Karmann Ghia 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมโยงอดีตกับอนาคต แผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์โค้งมนอย่างที่แฟนๆคลาสสิกคุ้นเคยใช้วัสดุพรีเมียมเช่นหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่งดีไซน์ทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแท้เดินด้ายสีตัดกันทำให้ดูหรูหราแต่ยังคงความสปอร์ต พวงมาลัยแบบ 3 ก้านพร้อมตราสัญลักษณ์ VW แบบเรโทรตรงกลางสร้างความประทับใจแรกเห็น ส่วนระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มรูปแบบอีกทั้งยังมีระบบควบคุมด้วยเสียงและการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ เบาะหลังแม้จะไม่ได้กว้างขวางเท่ารถครอบครัว แต่ก็ถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารในระยะทางสั้นๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ในเรื่องของฟีเจอร์และเทคโนโลยี Volkswagen Karmann Ghia 2026 ถือว่าจัดเต็มไม่แพ้รถยุคใหม่ทั่วไป ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Assist และระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitor นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 3 โหมดคือ Comfort Sport และ Eco เพื่อให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของผู้ขับขี่ยุคใหม่ ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดที่เลือกทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ด้านขุมพลัง Volkswagen Karmann Ghia 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 245 แรงม้าแรงบิด 370 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด DSG ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วในการเปลี่ยนเกียร์ อีกทั้งยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ให้เลือกซึ่งสามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางสูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สำหรับใครที่มองหาเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Volkswagen ก็มีแผนจะเปิดตัวรุ่น e-Ghia ซึ่งจะใช้พื้นฐานแพลตฟอร์มไฟฟ้า MEB พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 77 กิโลวัตต์ชั่วโมง และวิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ Volkswagen Karmann Ghia 2026 จึงเป็นการฟื้นตำนานที่ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในสไตล์เรโทรแต่ไม่อยากละทิ้งความสะดวกสบายและสมรรถนะของโลกยุคใหม่ ใครที่หลงรักเสน่ห์ของ Karmann Ghia ยุคก่อนวันนี้คุณสามารถสัมผัสมันได้อีกครั้งในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม ขีดขีดขีด อยากให้ผมเขียนเวอร์ชั่นแบบกระชับกว่านี้ไว้เผื่อขึ้นแคปชั่นหรือ Description ด้วยไหมครับ